มันวุ่นวาย
อืมหอม
มันวุ่นวายเกิน เล่นไนท์แมร์ก็ได้ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็น ชุดกัน เย่
นี่ที่แท้มาเรียงบล็อกเนี่ย
เอาเถอะชีวิตมันวุ่นวาย
ที่พัดที่พัดเรียงใส่บล็อก
อ้าวไอ้อย่างนี้ไอ้หมาเว้ย
เก็บเลย อันไหนไม่เล่นเก็บไปตะกร้า เล่นมานั่งลงเล่น
ทาราเล่โลทาราลา
เรียงใส่บล็อกเข้า
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บวาย ไม่จะ จำบับได้อย่างไร ต่อ เลยภารกิจหลายภาคแล้ว ไม่ไปทางนั้น ตาลาเล่ตาลาล่า คงชัดอะ ตาลาเล่ตาลาล่า เนี่ยกุ้ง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 สาวละ กุ้ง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 ไปดีกว่า ขึ้นมาทางเพื่อจะทำบั๊ก
เรียงใส่บล็อก
ลบหน่อยอีก ไปอะ ชุบว้าว ไป เครื่องบินยิงปืนกล อืม หนึ่งพันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เจอหมูกันเลย โอเคน่าจะง่ายอยู่แหละ
เลอะไปหมดแล้ว เล่นไปเล่นไป
ทำคลิปเลดเรียวครั้งแรก แต่ว่า ทำคลิปเลดเรียวครั้งแรกแต่ว่าเพิ่งทำครั้งแรกของจริงเลย เป้าหมายคือ การไป โอเค เจอ เจอของที่ต้องการแล้ว เป้าหมายคือ ซื้ออะไรดีวะ
นั่นแหละมันคันนั่นน่ะไม่ไปอาบน้ำอ่ะอาบน้ำก่อนไหมค่อยมาเล่นจะได้ไม่คัน
มันมีอะไรไหม คงไม่มี
อะไร
ซอมบี้สวัสดี สวัสดีชาวซอมบี้ เฮ้ย ยายา แตกแตกแตก
ตื่นตอนไหน
ยังไม่รู้เลย
สี่ทุ่ม
อาบน้ำก่อน
สี่ทุ่มมันก็ต้อง
ที่เดิม
แล้วนานไหมล่ะ
มันนาน
ไม่นาน
สี่ทุ่ม สองสองเลย
โอ้
เรียกว่าไม่นาน เฮ้อ
อย่าให้ม้าอย่าให้ม้าโดนกัดไม่งั้นม้ากูตายแน่ หายทันที
การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำผิดกฎหมาย
หนีดีกว่า อย่าม้าตายโอ้ไม่แก๊งโจรห้าบาทไม่แก๊งโจรห้าบาทระวังโดนสอยล่วงดิหนีดีกว่าไม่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 ไปทางนั้น แก๊งโจรห้าบาท อันตรายชิบหายเลยไม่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  นั่งดีกว่าไอ้รถลากเกวียนนะมันบังคับยาก
เทศบาลนครรังสิต
ลืมเลย ทั้งกินเลือดทั้งกินเนื้อบางคนก็โตโตโต
เฮ้ย ใช้บักม้าบินใช้บักม้าบินใช่ไหม
เชี่ย
คน
อ้า
เขาไม่ควรทำบักม้าบินเลย
หากูหากู
เขาไม่ควรทำบักบักม้าบินใน
แตก ไม่น่าเล่นโหมดไนท์แมนเลย
ใน ใช้บักม้าบินในแบบ ทำในยูทูบทำบักม้าบิน เดี๋ยวแอดมินก็ลบให้ทำได้
แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นคลิปภาษาไทยไม่ใช่เหรอ
ใช่
แต่ว่าแอดมินเขาเป็นคนอเมริกาไม่ใช่เหรอ เขาจะฟังภาษาไทยออกยังไง แต่ว่ามันมีแต่ไทยธรรมดานะมันมีแต่ไทยสร้างการ์ตูนนะ
มันก็เป็นภาษาจีน
เตอเตอเตอ เตอเตอ
ออกมาให้เสร็จแล้วเร็วจัง ไอพี่อยู่ไหนพี่เจอพี่
มันไม่ได้ทำอะไร
สิ่งที่อันตรายที่สุด คือศัตรูทุกตัวเลย
ไม่มาแล้วเหรอ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
โอเค
มาเร็วมาเร็ว
ไป
เฮ้ยอย่าดิอย่าอย่า
มาเร็ว
เห็นไหมเอวาไม่ได้โวยวายหรอกมันก็เดินของมันเอง
อย่าด้วย
ออโต้เจ้าตู่เจ้าตู่มาแล้ว
รหัสสี่สามสี่ วาย ทีวาย
เจ้าตูดมาแล้วเจ้า
ก็มี
พี่แพทอยู่ก็อยู่
อยากได้รหัส มีใครอยากได้รหัสนี้ไหม
อย่าแก้อย่าเล่นของเอวาสิ
ช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยช็อตให้
ไม่ได้พี่ทำร้ายหมาไม่ได้
อืม
เขาไม่ได้เล่นอะไรหรอกไปไปไป
แค่นี้ก็ เอ้ยรหัสรหัสรหัส โอเค
เอออยู่นั่นแหละ
จบเกม ไปดีกว่า